สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าคุณทำให้เขารู้สึกยังไงนะคะ คือเวลาเขาคุยกับคุณตั้งแต่รู้จักคุณมาหรืออะไรอย่างเงี้ย คือตัวคุณนะคะ มี Vibes ประมาณไหนนะคะ หรือว่าทำให้เขารู้สึกยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูไพ่กันนะในวันนี้นะคะ มีตัวเลือกให้เลือกเนี่ยเป็นการ์ด4ใบตามที่เห็นเลยนะคะ ตัวแทนไพ่4กองนะ กองที่1จะเป็นไพ่ The Fool นะคะ กองที่2เนี่ยใบนี้ กองที่3 Queen Pentacle นะคะ กองสุดท้าย The Death นะคะ 1 2 3 4 ติ๊กตอก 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 เริ่มเลยนะ เริ่มเลยละกัน กับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่1หรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ขอดูลัคนาราศีนะคะ หรือว่าดาวจันทร์ของเขาหรือคุณหน่อยค่ะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ของเขาหรือคุณนะคะ อยากออกมามากเลยใบเนี้ย คือแบบสับแล้วก็เด้งๆอยู่นั่นแหละ <laughs> โอเค ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะจะเป็นคุณธนูนะคะกับสิงห์นะ พฤษภกันมังกร ธนูสิงห์นะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของเขาหรือคุณนะ คราวนี้ ตัวคุณเนี่ยเราเข้าคำถามเลยนะคะว่า ตัวคุณน่ะทำให้เขารู้สึกยังไงนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกยังไงคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะทำไมไม่ชัดเจนสักที ไม่จริงใจกับคุณเลย <laughs> โอเค คำตอบประมาณกันนะคะเมื่อกี้ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่าทำไมเขาไม่จริงใจกับคุณ ทำไมตัวเขาไม่พาคุณไปรู้จักพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย คือทำไมไม่เปิดตัว ทำไมไม่พาไปรู้จักคนนั้นคนนี้ ทำไมต้องมีความลับ แล้วก็เวลาที่ คุยกันนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่า เหมือนเวลาคุณทักไปคุยหรืออยากคุยกับเขา หรือว่าต้องการเวลาจากเขา มันเป็นเวลาที่เขาทำงานหรือว่ายุ่งอะไรอย่างบางอย่างอยู่อะไรเงี้ย เขาก็เลยเหมือนกับไม่ได้โฟกัสที่คุณ ไม่ค่อยได้ตอบหรือว่าไม่ค่อยได้คุยกับคุณน่ะ คุณก็เลยเหมือนทำให้เขารู้สึกว่า ไอ้การที่เขาไม่ว่าง หรือว่าทำงาน หรือว่ายุ่งกับสิ่งที่มันเป็น เรื่องงานหรือว่าเรื่องเงิน หรือเป็นเรื่องที่มันซีเรียสเนี่ย มันเป็นความผิดใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าคุณต้องการเวลาจากเขา แต่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณน่ะ คราวนี้มันก็เลยเหมือนกับทำให้เขาแอบรู้สึกนิดนึง คุณทำให้เขาแอบรู้สึกนิดนึงว่าคุณต้องการเวลาจากเขา แต่ว่าเขาไม่สามารถให้เวลาคุณได้เลยอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้เขารู้สึกผิดอะค่ะ เป็นแบบความรู้สึกผิดเล็กๆอะไรเงี้ยที่ให้เวลากับคุณไม่ได้ คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว คุณเป็นคนเดียวเลยนะที่จริงจังแล้วก็จริงใจในความสัมพันธ์นี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอ่ะดีไม่พอจริงใจไม่พอ ต่อให้เขาพยายามหาเวลามาให้แค่ไหนดีกับคุณแค่ไหนคุยกับคุณแค่ไหนอ่ะคุณก็ยังรู้สึกว่ามันไม่พออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอ่ะคือ อันเนี้ยคือ vibe ที่คุณทำให้เขารู้สึกนะคะ เคไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่อันนี้คือเค้กอ่านตามไพ่ว่าเขารู้สึกยังไง ตามที่เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณ คาดหวังหรือว่า energy ที่คุณส่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาทำยังไงมันก็ดูเหมือนกับไม่ดีพอแล้วมันก็ไม่พอไม่ reach ไม่ meet your expect อะก็คือไม่แตะถึงจุดที่เป็นจุดของความคาดหวังของคุณอะ ประมาณว่าเคสสมมุตินะ วันหนึ่งต้องคุยแชทกัน2ครั้งอย่างเงี้ยแล้วเขาตอบคุณได้แค่ครั้งเดียวตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นคือมันเหมือนกับเขาก็หาเวลามาแล้วนะแต่มันก็ยังไม่พอเหมือนเขาให้เท่าไหร่ก็ไม่พออะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ให้หมายถึงให้เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรอีกคุณทำให้เขารู้สึกยังไงอีก โอเคคุณทำให้เขารู้สึกว่า ตัวคุณน่ะ สามารถเลือกใครก็ได้นะจะไปจากเขาเมื่อไหร่ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่เหมือนกับเหมือนคุณน่ะก็มีอิสระในตัวเองพอสมควรน่ะนะคะ แล้วก็คุณทำให้เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ไม่คิดมาก คุณไม่คิดมากคือเครู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะหมายถึงเขาคุณเป็นคนง้อง่ายอ่ะ ถ้าคุณมีใจให้เขาแล้วถ้าคุณยังเลือกเขาอยู่เขาสามารถง้อคุณได้ด้วยแบบขนมซองเล็กๆอย่างเงี้ยหรือว่าวันหยุดนานๆทีพาออกไปนั่งคาเฟ่อย่างเงี้ยคือคุณก็หายงอนละ คือเขารู้สึกว่า ในความเป็นคุณน่ะ คุณมีน้ำใจและมีน้ำใจกับเขาและมีน้ำใจกับผู้อื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขารู้สึกว่าถ้าเขาต้องอธิบายให้คุณฟังด้วยเหตุและผลนะคุณจะเข้าใจ คุณไม่ใช่คนที่งอนหรือว่าโกรธแบบที่มันไม่เป็นเรื่องอะไม่ใช่คนที่เหมือนกับคุณดูจะเป็นคนที่น้อยใจง่ายนะหรือว่า a little bit needy อะหรือคุณต้องการเวลาจากเขาค่อนข้างมากหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า คุณเป็นคนที่พอคุยด้วยเหตุผลแล้วคุณก็เข้าใจ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเหมือนกับสิ่งที่คุณทำให้เขารู้สึกอะนะเขารู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะแง้งแง้งใส่เขามากแค่ไหนแบบแง้งแง้งแง้งอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนกับโอเคก็ง้อแหละนิดนึงแต่ถ้ายังไม่หายก็ต้องคุยด้วยเหตุผลแล้วถ้าเขาพูดอะปุ๊บ คุณก็จะหายเลยคุณก็จะหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเป็นความที่เขาเรียกอะไรนะเป็น vibes ที่ออกไปแบบว่าคุณไม่ดราม่า คุณไม่ดราม่าแล้วเคก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่เขาชอบนะเกี่ยวกับคุณ แถมได้ไหมตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณคะ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากมีเสน่ห์มากๆเลยรักเขาจริงๆหรอ เลือกได้ขนาดเนี้ยรักเขาจริงๆหรอ สิ่งที่พูดออกมาสิ่งที่แสดงออกหรืออะไรเงี้ยตรงกับที่ใจคิดไหม ใจคุณน่ะยังมองหาคนอื่นที่ดีกว่าอยู่หรือเปล่า เพราะเขารู้สึกว่า ทำไมเขาถึงเป็นคนที่ ยังทำให้เวลาคุณก็ไม่ได้ ให้นั่นให้นี่คุณก็ไม่ได้อะไรเงี้ย คือเหมือนกับ เหมือนเขาทำอะไรแล้วมันก็ไม่พอใจคุณสักทีประมาณเนี้ย เขาก็เลยเหมือนกับอยากรู้ใจคุณนะว่า คุณรักเขาจริงๆหรอ คิดแบบที่พูดจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้นะ เพราะว่าเขายังเป็นเนี่ยไพ่ The Moon อยู่เลยนะคะ ประมาณนี้ไหนมาดูซิขอ confirm หน่อยแล้วกัน ขอ confirm นะคะ เป็นลักษณะภายนอกเนาะเกี่ยวกับคุณแล้วก็คนคนนี้นะคะ มีคนนับถือศาสนาซิกนะคะ มีคนผมสีน้ำตาล มีคนมือสวย มีคนตัวสูงประมาณ 180 นะคะ ถึง 189 มีคนตัวเล็กนะคะ สูงน้อยกว่า 159 มีคนนับถือศาสนาพุทธนะคะ คนตาสองชั้น ตาสีน้ำตาล ผมสีน้ำตาลว่ะ มีคนตัวเล็กเคยพูดไปแล้วเมื่อกี้แถมแล้วกัน มีคนจัดฟันหรือว่ามีคนเคยจัดฟันด้วยนะคะ ประมาณนี้ คราวนี้เดี๋ยวขอใบ้เป็นตัวอักษรชื่อหน่อยแล้วกันนะคะ อาจจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงนะคะ ชื่อกลางของเขาหรือคุณก็ได้นะ มีตัว A นะคะ ตัว C ตัว P V นะคะ L แล้วก็ตัว T นะคะ เป็นแบบชื่อเล่นชื่อจริงชื่อกลางนะคะ ของเขาหรือคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูว่ามันใช่เรื่องราวของคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ขอบคุณมากๆนะ ที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะ เดี๋ยวคิดขอ ดูลัคนาราศีนะคะ หรือว่าดาวจันทร์ของเขาหรือคุณนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของเขาหรือคุณหน่อยนะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นตุลนะคะ พฤษภกันมังกรตุล พฤษภกันมังกรตุลนะคะ สิงห์ มีน กรกฎ พฤษภกันมังกรตุล มีน สิงห์ กรกฎ ประมาณนี้นะคะ เป็นลัคนาราศี หรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขานะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองถามไพ่กันว่า คุณทำให้เขารู้สึกยังไงคะ อุ๊ย คุณทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเจ็บไปทั้งใจเลย เกิดอะไรขึ้นนะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่รักเขา ไม่แคร์เขาเลย เห็นไหมมีเสียงพลุด้านนอกเนี่ย confirm ด้วย คุณไม่รักเขาไม่แคร์เขาเลย มันเหมือนกับ ตัวอยู่ไกลอ่ะใจก็ห่างด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคนตัดพ้อเลยค่ะ เขาดูเสียใจนะ คุณก็เห็นใช่ไหมตามไพ่เลยอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณไม่แคร์เขาอะคุณไม่รักเขาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคุณทำอะไรล่าสุด <laughs> คุณเพิ่งทำอะไรไปหรือเปล่า คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะรักอิสระเราไม่อยาก settle down ไม่อยากมีแฟนไม่อยากตกลงเป็นแฟนกับเขาไม่อยากอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยเหมือนคุณตัดสินใจไปอยู่ไกลๆหรืออะไรเงี้ยคุณทำให้เขาเจ็บอะเหมือนคุณไม่แคร์เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาสงสัยนะว่าที่เป็นแบบเนี้ยเพราะว่าคุณน่ะ แค่เหมือนกับ มีเขาไว้แค่คั่นเวลาหรือเปล่าหรือว่าตัวคุณน่ะมีคนอื่นไปแล้วมีคนใหม่ไปแล้วก็เลยเปลี่ยนไปกับเขาไม่แคร์ไม่รักเขาเหมือนเดิม เนี่ยเรื่องระหว่างคุณกับเขาอะคือคุณทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันกำลังจะจบลงในไม่ช้าเหมือนคุณเหมือนคนหมดใจอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือที่คุณทำให้เขารู้สึกนะ คุณเหมือนคนหมดใจอะค่ะ เนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะกำลังจะบอกอะไรบางอย่างเขาในไม่ช้านี้เช่นบอกเลิกบอกลาบอกตัดสัมพันธ์บอกว่าเราเป็นพี่น้องกันบอกที่ทำให้เขาเสียใจอะแล้วเขากังวลมากเลยแล้วเขารู้สึกกลัวกลัวสิ่งที่คุณจะพูดสิ่งที่คุณจะเฮ้ยเขากลัวสิ่งที่คุณจะรู้ด้วย เหมือนกับคุณไปรู้อะไรมาแล้วคุณพูดอะไรเงี้ย คุณทำให้เขารู้สึกว่า เขาอะเป็นได้แค่เพื่อนพี่น้องเป็นได้แค่คนรู้จักใช่ไหมเป็นมากกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยหรือตัวคุณน่ะทำให้เขารู้สึกว่า หนึ่งคุณอาจจะกำลังไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณน่ะเป็นแค่เพื่อนพี่น้องเพื่อนที่ทำงานเจ้านายลูกน้องคุณรู้จักอะไรเงี้ยหรือในอีกกรณีหนึ่งคือคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนกับยื่นความสัมพันธ์แบบ casual relationship อะค่ะหรือว่า friend with benefit ให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยโดยที่คุณไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้แคร์เขาเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็น vibes หรือว่าเป็นพลังงานที่คุณส่งไปแล้วที่เขารับรู้ได้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณคะ อยากคุยด้วย อยากคุยด้วยอยากเจอรอเวลาที่จะเจอแล้วก็มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้เจอกันภายใน8วันนะคะหรือว่า3สัปดาห์หรือว่า2เดือนนะคะประมาณนี้นะคะเขาอยากเจออยากคุยด้วยเครู้สึกว่าการที่เขาอยากเจอแล้วก็อยากคุยด้วยมากๆเนี่ยเพราะเขาอยากคุยว่า เหมือนเขาอยากมั่นใจอะมั้งว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ไหนมาขอดูคำ confirm หน่อยสิ ดูลักษณะก่อนนะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะมีคนผมสั้น มีคนผมสีอ่อน มีคนเคยทำศัลยกรรมนะคะหรือว่ามีคนเคยผ่าตัดนะคะมีคนหุ่นดี มีคนสูง160ถึง169มีคนสูง159ถึง100 150ถึง159นะคะมีคนผิวเข้มกว่า มีคนสูง 170 ถึง 179 มีคนตะวันออกกลางด้วยนะคะ คนแบบฝั่งตะวันออกตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอักษรบ้างดีกว่า เป็นตัวอักษรชื่อนะ ชื่อจริง ชื่อเล่นนามสกุลนะคะ ชื่อกลางก็ได้นะคะเป็นคนต่างชาตินะ ของคุณหรือเขานะคะ มาลองดูกัน กองนี้มีตัว H นะคะ F D W นะคะ แล้วก็ตัว I นะคะ ประมาณนี้ H D F W I นะคะ เป็นตัวอักษรใบ้เกี่ยวกับคุณหรือเขานะ โอเค ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนที่เลือกการ์ดใบนี้ มา อุ้ย ขอดู ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อยนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาน่าจะเป็นธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็เป็นธาตุลมเลยนะคะเมถุนตุลกุมนะคะตรงตัวเลยในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณน่ะทำให้เขารู้สึกยังไงไหนดูสิคุณทำให้เขารู้สึกยังไงคะช่วงนี้ คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณปากไม่ตรงกับใจคิดอะไรก็พูดอีกแบบอะไรอย่างเงี้ยคือปากไม่ตรงกับใจในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเก็บเรื่องอะไรไว้ในใจไม่บอกไม่พูดแล้วเดี๋ยวจะมาตุ้มใส่เขาทีเดียวชวนเขาทะเลาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณเหมือนไปรู้อะไรมาด้วยนะ แค่รู้สึกว่าไพ่ไฮโลแฟนเนี่ย แค่ขอพูดตามที่เห็นเลยแล้วกันเขารู้สึกว่าคุณไปดูดวงมาแล้วคุณก็ระแวงเขา คุณไปดูดวงมาหรือไปฟังคนอื่นพูดมาแล้วก็มาระแวงเขา แล้วเวลาเขาถามว่าเป็นอะไรมีอะไรหรือเปล่าคุณก็ไม่ถามไม่คุยกับเขาตรงๆแล้วคุณก็เหมือนกับเปล่าไม่เป็นไรอ่ะปากไม่ตรงกับใจประมาณนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าคือคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้เหมือนที่เค้กพูดเมื่อกี้เค้กยกตัวอย่างใช่ไหมว่าเขาถามคุณว่าเป็นอะไรแล้วคุณตอบว่าไม่มีอะไรถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะเขาก็แก้ตัวไม่ได้อธิบายไม่ได้บอกคุณไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะเขาก็เหมือนกับไม่สบายใจนะแต่ก็เลยตามเลยเพราะว่าคุณบอกว่าไม่เป็นอะไรเองอะไรประมาณเนี้ย คือคุณน่ะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ต้องคิดมากหรอกไม่ต้องคิดมากหรอกแต่มันเหมือนกับ เคยเห็นสึนามิใช่ไหมคะน้ำมันจะลดก่อนเว้ยน้ำมันจะลดก่อนแล้วสึนามิจะมาทีหลังเขารู้สึกอย่างนั้นน่ะ ใช่เขารู้สึกอย่างนั้นแล้วเขารู้สึกว่าเขารู้จักคุณดีแล้วคุณทำให้เขารู้สึกว่าการที่คุณเนี่ยปากไม่ตรงกับใจเนี่ยมันทำให้เขาทำอะไรไม่ได้นะแล้วก็ เหมือนกับจะง้อก็ไม่ได้อธิบายก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเขารู้จักคุณดีการที่คุณไม่พูดตอนนี้เนี่ยแปลว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยคุณจะพูดเพราะคุณจะอดทนอดไม่ไหวอ่ะสุดท้ายคุณจะพูดอยู่ดีอะไรเงี้ย <laughs> ปากไม่ตรงกับใจ แล้วดูดีนี้ Queen of Pentacles นี่ก็ Queen of Pentacles นะคะ คือตัวเขาอะรู้สึกว่า สิ่งที่คุณทำให้เขารู้สึกอะนะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะ จริงจังแล้วก็จริงใจกับเขามากนะคะ ความรักของคุณนะมีค่ากับเขามากๆนะ เขาควรที่จะรักษานะ เขาควรที่จะจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้ แล้วเขารู้สึกแบบนี้นะว่าคุณแบบคาดหวังจากเขาแบบนี้ เพราะว่าคุณนะมีอะไรก็ให้เขาทุกอย่างนะคะ ให้เวลา ให้งาน ให้เงิน ให้สิ่งที่มันเป็น benefit อะค่ะ แล้วก็ ให้หัวใจด้วยนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่คุณให้ เขาก็รู้สึกว่า คุณจริงจังแล้วก็จริงใจกับเขาแล้วให้เขาเยอะมากเลยอะ บางครั้งคือให้เขามากกว่าแบบ better than I deserve ประมาณเนี้ยก็คือแบบมากกว่าที่เขารู้สึกว่าฉันจะได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวคุณทำให้เขารู้สึกเหมือนคุณเป็นสึนามิที่กำลังจะตู้มอะ แต่เค้กไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรอะค่ะ คือไพ่ก็ไม่ได้บอก แต่ไพ่แค่นี่ไง ตู้มจริงๆ The Tower ขึ้นมา คุณทำให้เขารู้สึกว่า คุณจะเททิ้งเขา คุณจะเทเขาทิ้งเขา หรือว่าคุณจะชวนเขาทะเลาะเรื่องใหญ่ที่เมื่อทะเลาะแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เขา อันนี้คือสิ่งที่คุณทำให้เขารู้สึกตอนนี้นะคะ ขอดูหน่อยว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาอยากคุยเพื่อปรับความเข้าใจนะ จะได้ไม่ต้องเลิกลากัน คุยปรับข้อดีข้อเสียยังไง แล้วเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่กันนะคะ แต่เขาแค่เหมือนกับรอจังหวะรอเวลาอยู่นะคะ เพื่อที่จะได้คุยแล้วก็ปรับความเข้าใจเพื่อเริ่มต้นใหม่กัน เขาไม่อยากเลิกกับคุณนะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะคุยกันในฐานะอะไรก็ตามนะ ดูตามไพ่เนี่ยไม่อยากเลิกนะคะ มีแต่อยากจะปรับเปลี่ยนเพื่อให้ดีขึ้นนะคะ โอเค ขอดูคำใบ้หน่อย คำใบ้เกี่ยวกับคุณแล้วก็คนคนนี้นะคะ เนี่ยมีคนต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นแบบแคนาเดียนนะคะ คนอังกฤษ คนอเมริกานะคะ คนออสเตรเลียนะคะ นิวซีแลนด์นะคะ จมูกเล็กนะคะ และอีก มีคนผิวขาวเหลือง ผมสีดำ มีคนผิวขาว ขาวขาวเหลือง มีคนตาชั้นเดียว มีคนผิวสว่างกว่านะคะ มีคนผมยาว มีคนแบบหุ่นมีน้ำมีนวลนะคะ แล้วก็มีคนสูงประมาณ 160 ถึง 169 นะคะ ประมาณนี้ มาดูตัวอักษรชื่อกันดีกว่าว่า ตรงกับคุณกับเขาคนนั้นหรือไม่นะคะ เป็นชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลนะคะ หรือว่าชื่อกลางก็ได้นะคะ มีตัว U อุ๊ย ตัว U นะคะ B Y นะคะ Q แล้วก็ตัว O นะคะ U O B Y Q นะคะ ประมาณนี้เป็นตัวอักษรชื่อนะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบสุดท้ายนะคะ ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ของเขาหรือคุณหน่อยนะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของเขาหรือคุณนะคะ โอเค จะเป็น เมถุนตุลกุมนะคะ จริงๆอาจจะไม่มีตุลก็ได้นะ แต่ก็คงมีแหละ เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น มีนนะคะ มีน ใช่ไหม มีนธนูนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมังกร มังกรหรือเมษนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของเขาหรือคุณนะ คราวนี้เรามาลองถามไพ่กันดูว่าตัวคุณทำให้เขารู้สึกยังไงนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นแบบเรื่องอื่น benefit เรื่องผลประโยชน์ เรื่องความชอบความหลงอะไรอย่างอื่นนะคะ ที่มันยังไม่สามารถพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อเป็นแฟนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่คนที่ใช่นะ ยังไม่ใช่คนที่เป็นเนื้อคู่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะลงทุนในความสัมพันธ์นี้เยอะ บางคนน่ะมีการลงกายลงใจด้วยนะ แล้วก็คือเหมือนกับคุณลงทุนไปเยอะอะ ลงทุนไปเยอะจริงๆนะคะ ถามว่าเขารู้ไหม เขาก็รู้นะ เขารับรู้แต่ energy ของเขามันเป็นเฉยๆอะ ก็รู้แหละแต่เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ เค้กเปิดไพ่เลย โอเค รู้เรื่อง คุณทำให้เขา รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ แต่ด้วยไพ่สองใบนี้ขึ้นมา ที่คุณเป็นคนที่ใช่ไม่ได้อะ เพราะเขามีคนของเขาอยู่แล้ว มีคนที่เขารักอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าเขาจะมีสถานะโสดหรือมีแฟนก็ตามนะ เขามีคนที่เขารักอยู่แล้วนะคะ เพื่อเป็นการแบบ ใช่ ใช่ เขามีคนที่เขารักอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าตามไพ่อะ ไม่ใช่คุณนะ โอเค ก็ต้องพูดตรงๆนะคะ คราวนี้ตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาไม่อยากมีปัญหากับคนนั้นนะ คนที่เป็นคนที่เขารักอะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องจบแหละ สักวันหนึ่งอะ มันต้องจบ แต่เขาอะอยากดึงให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาก่อน โดยเฉพาะถ้าหากว่าเขา นะคะ ได้มีโอกาส มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณ หรือคุณเป็น friend benefit กัน หรืออะไรอย่างเงี้ย มีส่วนได้ส่วนเสีย เขาก็ยังไม่อยากเลิกนะ ก็อยากจะไปอย่างเงี้ยแหละ แต่เขาไม่ได้รักนะคะ ตามไพ่คือชัดเจนมาก แล้วก็รู้ด้วยว่าวันหนึ่งต้องจบ เขารู้ว่ายังไงก็ต้องจบความสัมพันธ์กับคุณ แต่เขาก็ยังไม่ปล่อยไปแบบขอดึงไว้ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้ก่อน อะไรเงี้ย เพื่อผลประโยชน์นั่นเองนะคะ โอเค เค้กขอดูคำใบ้เกี่ยวกับเขาหน่อย เขาหรือคุณนะ แบบเป็นคำใบ้เพื่อยืนยันนะคะว่าใช่หรือเปล่า ศาสนาซิกส์นะคะ ศาสนาคริสต์นะคะ มีคนผมสีอ่อน มีคนผมสีน้ำตาล มีคนตาชั้นเดียวนะคะ มีคนต่างชาติ มีคนหุ่นมีน้ำมีนวลนะ มีคนนับถือศาสนาฮินดู แล้วก็มีคนผิวสว่างกว่าด้วยนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูตัวอักษรชื่อกันดีกว่า ตัวอักษรชื่อนะคะ อาจจะเป็นชื่อจริงชื่อเล่น นามสกุลนะคะ ชื่อกลางก็ได้นะคะ ตัวแรกตัว R นะคะ ตัว N J K E นะคะ G แล้วก็ M กองนี้อย่าพึ่งนะ คือเค้กมีความรู้สึกว่า คือไพ่ The Empress กับไพ่ หนึ่งถ้วยเมื่อกี้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะ มันข้องใจอะ มันหมายความว่า เขาจะเปลี่ยนเป็นรักคุณทีหลังเหรอ เขาจะรักคุณทีหลังเหรอ เขาโอ้รักคุณไม่ได้ โอเค ก็คือเค้กทำนายถูกแล้วนะคะ ตามไพ่เมื่อกี้เลย กับคุณเขาเป็นได้แค่เพื่อนร่วมงาน พี่น้องเจ้านายลูกน้อง คนที่รู้จักกันแค่นั้น เพราะเขาไม่โสด เขามีคนของเขาอยู่แล้ว แต่งงานนานแล้วด้วย หรือเป็นแฟนกันมานานแล้วด้วยนะคะ แบบ long term commitment เลยนะคะ สิ่งที่เขามีให้คุณได้มันมีแค่นั่นแหละเรื่องของผลประโยชน์อะไรเงี้ยที่พูดไปตอนแรกนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ